สวัสดีครับการ
สวัสดีครับการนะครับ
ครับ พูดถึง character เรานิดนึงครับ
ผมรับบทเป็นหมอกวินครับผม ซึ่งหมอกวินเนี่ยจะมีนิสัยร่าเริงแล้วก็ขี้เล่นขี้อ้อนอย่างนี้ครับ
อืม
เป็น intern ปี3ซึ่งใช้ทุนอยู่นะครับ
อืมมองในสภาวะของการแพทย์ยังไงที่เราได้เข้าไป ฝึกแล้วก็ได้แสดงเรื่องนี้
อย่างชื่อเรื่องเลยครับความลับใต้เสื้อกาวน์อันเนี้ยคือในนั้นเนี่ยมันจะมี คือต่อให้เราจะเป็นหมอยังไงอ่ะทุกคนก็เป็นมีความเป็นมนุษย์อยู่ดีมันก็จะมีความที่แตกต่างแต่ว่า คือมันจะมีความลับที่ซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายต่างๆทั้งเรื่องของ การใช้ชีวิต เรื่องของการทำงานของคุณหมอความยากง่ายต่างๆอะไรเงี้ยกฎเกณฑ์ต่างๆครับเกี่ยวกับความรัก เราจะทำอะไรได้บ้างอยากให้ทุกคนติดตามนะครับ เกี่ยวเรื่องพวกนี้
อืม ในมุมมองของการแพทย์เนี่ยคือความเคร่งเครียดหรือ ความในการที่ว่าจะต้องอยากจะรักษาคนไข้ให้หายได้เนี่ยมันเป็นมีผลยังไงบ้างในเรื่องนี้ ที่เราจะได้เห็น
คือ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือเป็นแพทยสภา จับมือกับ กองทุนนะครับ ซึ่ง มันมีความ ซีเรียสเรื่องในการใช้คำศัพท์ทางการแพทย์เพื่อให้ ความรู้แก่ประชาชนนะครับซึ่งก็ต้องทำงานหนักมากจริงๆเหมือนกันครับเกี่ยวกับการแพทย์ครับ
มองหลังจากที่มองมุมกลับกันหลังจากที่ได้แสดงแล้วความภูมิใจของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการให้ความรู้ประชาชนนะครับแล้วก็ มีหลายๆอย่างเนี่ยที่ตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันและได้ความรู้ได้เหมือนกัน นี่ประมาณนี้ครับ
อืมโอเคฝาก ซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงครับ
ก็ฝากซีรีส์เรื่อง ความลับใต้เสื้อกาวน์ด้วยนะครับ on air ทางช่องวัน31ทุกวันเสาร์ 4 โมงเย็นครับเริ่มวันที่ 16 สิงหาคม
อืม หลังจากเรื่องนี้แล้วส่วนตัวมีผลงานอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับตอนนี้
ผลงานเพิ่มเติมตอนนี้ก็มี ทำเพลงครับผมมีวงทำเพลงแล้วก็ มี ทำธุรกิจครับส่วนตัวก็ฝากติดตาม
บอก
IG
อ่า
ใครอยากจะเข้าไปติดตามธุรกิจของผมหรือว่าติดตามเพลงของผมก็เข้าไปที่การจาวิสได้
บอกไม่ได้ตอนนี้
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
แนวสักนิดได้ไหมแนว
ร้านอาหาร กลางคืนดีกว่าร้านอาหารกลางคืน
แล้วแนวเพลงอ่ะแนวเพลง
แนวเพลงก็จะเป็น ผมว่า 2,000 ประมาณนี้ยุค 2,000 นะ
แล้วเราจะได้เห็นเมื่อไหร่
<laughs> ก็ตอนนี้ทำเสร็จแล้วแต่ว่ากำลังจะยื่นส่งไปเนี่ยก็คือต้องรอดูว่า จะได้รับเมื่อไหร่ถ้าสมมติว่ามีนายทุนรับก็จะได้ฟังเร็วหน่อย
อ่า
ใช่แต่ตอนนี้มีแล้ว มีอยู่ในมือแล้วใช่
อืมคาดว่าจะได้ฟังในปีนี้แน่
มีสิทธิ์ผมคิดว่า <laughs> ครับผม
มองยาวไปถึงเรื่องถ่าย MV เลยไหมครับ
โอ้ยาวมากครับ <laughs> ตอนนี้คือรอทุนอย่างเดียวครับผม
อ๋อ
ใช่ครับก็
ธุรกิจส่วนตัวนี่คือเป็นยังไงอะไรยังไง
ธุรกิจก็จะเป็นธุรกิจบันเทิงครับก็คือสถานบันเทิง อยู่แถวเอกมัยครับ
เป็นของเราเองหรือว่าร่วมกับเพื่อน
เป็นหุ้นส่วนครับเป็นหุ้นส่วนใช่เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนใช่ครับ
เป็นหุ้นเป็นหนึ่งในหุ้นส่วน ยังไงบอกไม่ได้อีก
ก็ มา ยังไม่ได้ grand opening ครับแต่ก็คืออยู่ที่เอกมัยใช่ครับเอกมัย
คาดว่า
ซอย10บอกไว้อย่างนี้กันดีกว่า คาดว่าเดี๋ยวก็
ปีนี้เหมือนกัน
ปีนี้คือตอนนี้เปิดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้
หรือว่าเดือนหน้าเลย เปิดแล้ว
grand opening ก็เลยยังไม่ได้จะโปรโมท ไปก่อน grand opening ครับ
เดือนนี้โปรโมทแน่ไหม
ยัง
ยังอีก
ยังครับยังน่าจะประมาณเดือนหน้าน่าจะประมาณเดือนหน้า
เอาแล้วทำธุรกิจอันนี้แบบไม่กังวลเหรอเพราะว่าเปิดกันเยอะมากเลย
ก็
เส้นนั้นก็โอ้โห
โดยส่วนตัว ผมมา ทำอาชีพเกี่ยวกับด้านนี้มาก็คือเป็นนักดนตรี มาอยู่แล้วครับก็เลย พอมีความรู้บ้างที่จะเข้าไปช่วยแล้วก็ในทีมแต่ละคนเนี่ยในหุ้นส่วนแต่ละคนเนี่ยก็จะเก่งในแต่ละแบบ พอรวมกันมันก็ โอเคเฮ้ยเราคิดว่ามัน work ก็เลยลองดูแล้วก็เป็นประสบการณ์ด้วยในการทำธุรกิจของผมครับ
แต่จริงๆคือถ้าเกิดปล่อยออกมาแล้วเนี่ยคือการโฆษณายากลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าการโฆษณาทางด้านนี้เนี่ยเขาอาจจะมีข้อจำกัด
ใช่ใช่ครับ
ซีเรียสไหม
ใช่ครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสครับก็คือ อย่างตัวผมเองเนี่ยก็จะคิดว่าเราเน้น quality ให้กับลูกค้า อะไรประมาณนั้นแล้วก็ จะพยายามแบบว่า ให้ลูกค้าให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็ให้ลูกค้าตัดสินเองว่า ธุรกิจเรา จะอยู่รอดหรือไม่รอด
วางแผนยังไงบ้างในธุรกิจนี้
ครับ ก็ plan นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยคือผมต้องการให้คุณภาพ กับลูกค้าทั้งอาหารทั้งอะไรก็ตามแต่ตอนเนี้ยคือมันยังไม่ได้สมบูรณ์แบบก็เลยยังไม่ได้อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนอะไรขนาดนั้นคือตอนนี้กำลังทดลองระบบต่างๆอยู่ครับ
แล้วแกถ้า grand opening เชิญสื่อไหมจ๊ะ
<laughs> ก็ ถ้าสนใจก็เรียนเชิญได้ครับผม
โอเคอย่าลืมนะ
<laughs> ครับ
สุดท้ายนี่มีอะไรเพิ่มเติมมานอกจาก การเดี๋ยวมีร้องเพลงแล้วมีในส่วนนี้ผลงานอื่นอีกไหมการแสดงมีไหม
ครับ การแสดงก็
หรือว่ายังสะดวกว่างอยู่
ตอนนี้ยังว่างอยู่ครับก็ เรียกแคสได้นะครับ
จำเป็นต้องเป็นซีรีส์ทางด้าน วายหรืออะไรอย่างนี้ด้วย
ไม่จำเป็นครับ
ไหมหรือว่า ไม่จำเป็น
ใช่ครับสามารถเล่นได้ทุกคนนะครับ
ยินดีเปิดรับนะ โปรโมทเลย ช่องติดตามเลยจ้ะ
ก็ฝากIG ของผมด้วยนะครับการจาวิสครับ KARNJAVIS ครับ ก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามธุรกิจเพลง แล้วก็ต่างๆไลฟ์สไตล์ของผม ก็ผลงานต่างๆด้วยครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ